ดูบ้านพี่อ้อย หน้าฝน หญ้าขึ้นเร็วมาก ตัดไปไม่กี่วันก็ขึ้นแล้ว ช่วงนี้พี่อ้อยตัดเองไม่ได้ด้วยเนาะ ต้องจ้างเขา สูงมาก ประมาณครึ่งแข้งอะค่ะ พี่อ้อยไม่เดินเลยเนาะตรงนี้ เพราะว่าในหมู่บ้านนี้มีงูเนาะ มีงูเห่านะคะ ถ้ารกๆอย่างนี้จะไม่ออกไปเดินนะคะ อันนี้นั่งถ่ายอยู่ตรงประตูด้านข้าง อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ นี่สูงมาก เห็นไหม เนี่ยต้นที่มีดอกเนี่ย พี่อ้อยถามหลานว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาบอกป่าดิบๆ <laughs> ป่าดิบๆ ดูนะ พี่อ้อยจะจับกล้องลงต่ำให้ดู เห็นไหม สูงมาก สูงมาก เกือบเท่าต้นเข็ม นี่พี่อ้อยนั่ง นั่งอยู่ข้างๆต้นนี้เนี่ย สูงเลย เลยหัวพี่อ้อยอีก เดี๋ยวรอพี่อ้อยตัดแว่นก่อนนะคะ พี่อ้อยตัดแว่นแล้วพี่อ้อยจะพิมพ์ อ่า ตอบคอมเมนต์ได้เนาะ ช่วงนี้พี่อ้อยบางครั้งถ้าตามันจะใสเป็นช่วงๆนะคะ หลังจากผ่าตามาแล้วนะคะ สองข้างเนาะ เขาก็จะใสเป็นช่วงๆ บางทีมองตัวหนังสือแบบใสปิ้งเลย แบบ อ่า พี่อ้อยถามคุณหมอ คุณหมอบอกว่าเขายัง อ่า กำลังปรับนะคะ ปรับให้เข้ากับ อ่ ตัวเรานะคะ ช่วงนี้อยู่บ้านพี่อ้อยก็ยังใส่แว่นดำอยู่ เพราะว่า ลดแสงสว่างนะคะ คือถ้าถอดเนี่ยสว่างจ้าเลย นะคะ สว่างจ้าแต่ว่าพี่อ้อยมองไม่เห็นตัวหนังสือนะคะ มันจะเหมือนกับคน ยังเป็นสายตายาวประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าถ้าคนเป็นสายตายาวเนี่ยก็จะรู้นะคะว่า เขาจะเบลอนะคะ พี่อ้อยตอนที่พี่อ้อยเป็น พี่อ้อยเป็นทั้งตายาวตาเอียงตาสั้นนะคะ เพราะว่าตาสองข้างพี่อ้อยจะไม่เหมือนกันเนาะ เวลาพี่อ้อยตัดแว่นเนี่ยก็คือจะแพงมาก ตัดทีก็ สามหมื่นกว่า ปีนึงตัดสองครั้งนะคะ ถึงได้ตัดสินใจ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนต้อทำต้อกระจกนะคะ เปลี่ยนเลนส์นะคะ เปลี่ยนเลนส์แก้วตาเนาะ ก็ คุณหมอบอกว่าให้รออีกอ่าสองเดือน นะคะ ให้รอประมาณสองเดือนนะคะ เพื่อที่ เราจะได้อ่าไปตัดแว่นอ่านหนังสือได้นะคะ ก็รอพี่อ้อยหน่อยเนาะ ช่วงนี้ก็ก็ขอตอบ คอมเมนต์น้องๆด้วยการกดสติกเกอร์ให้นะคะ ยังไงก็ขอโทษด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ พี่อ้อยก็ฝากติดตามช่องหลานชายด้วยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่อง ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เด็กน้อยอยากมีช่องนะคะ เป็นของตัวเองเนาะ เป็นช่องพาเที่ยวพากินแล้วก็ไปเที่ยวฟาร์มหมามั่งอะไรมั่ง ช่องเด็กจะปิดคอมเมนต์นะคะ ถ้าหลายๆคนเข้าไปติดตามแล้วนะคะ เข้าไปรับชมแล้วกลับมาบอกพี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยอ่ะ จริงๆพี่อ้อยมีช่อง YouTube สามช่องนะคะ พี่อ้อยจะกลับไปติดตามให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ